GPS Test Drive สนับสนุนโดย
รถในอนุกรมเดียวกัน PPV หรือรถอเนกประสงค์ที่พัฒนามาจากพื้นฐานปิกอัพ จากหลายๆค่ายที่ทำสู่ตลาดเมืองไทย และค่ายเชฟโรเลตก็ไม่พลาดที่จะทำสู่ตลาดเช่นกัน โดยรถรุ่นแรกของค่ายเชฟโรเลตที่เผยโฉมออกมาเป็นโมเดลใหม่เชฟโรเลตเทรลเบลเซอร์ ก็มีการจัดทริปไปทดลองขับกันที่ฟาร์มโชคชัย ก่อนขับ ก็สำรวจกันก่อน โดยรูปลักษณ์ภายนอกด้านหน้า ไม่แตกต่างจากปิกอัพเชฟโรเลตโคโลราโดแต่อย่างใด กระจังหน้าแบบ2ชั้น Dual Pod และดูดุดันกับกระโปรงรถที่มีขอบสันเด่นชัด เช่นเดียวกับเส้นด้านข้าง ด้านท้ายโดดเด่นกับไฟ LED และกระจกหลังขนาดใหญ่ กินพื้นที่ไปถึงบริเวณมุมตัวถังทั้งสองด้าน แต่อาจจะดูขัดๆกันบ้างในบางจุด ทำให้ดูเหมือนเป็นงานออกแบบคนละชิ้น ภายในห้องโดยสาร แผงคอนโซลหน้า เหมือนกับปิกอัพโคโลราโด มีเพียงรุ่นท็อป LTZ1 ซึ่งมีจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเล่นแผ่นต่างๆ และ Navigator พร้อมบลูทูธ และมีช่องเสียบ iPod USB และ AUX มาให้ครบ ขณะที่เบาะเป็นหนังนั่งสบาย และกว้างขวางใช้ได้ เช่นเดียวกับเบาะนั่งแถว 2 และ 3 นับว่าโดดเด่นที่สุดในตลาด และสามารถพับราบกับพื้นได้ อาจจะมีต่างระดับบ้างเล็กน้อย ตรงห้องเก็บของท้ายรถ เชฟโรเลต Trailblazer ใช้เครื่องยนต์ Duramax 2.8 ลิตร ซึ่งในการทำตลาดยังมีเครื่อง Duramax ดีเซลเทอร์โบ 2.5 ลิตร 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร แต่มีเพียงรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และเป็นเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะให้เลือกในรุ่น LT ขณะที่รุ่น 2.8 ลิตร เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ แบ่งเป็น 3 เกรด รุ่น LT มีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลังและ 4 ล้อ รุ่น LTZ และรุ่นท็อป LTZ1 สิ่งที่แตกต่างของรุ่น LT และ LTZ LTZ1 จะเป็นเบาะหนัง สังเคราะห์ และเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า กรอบโครเมียม ไฟตัดหมอก ไฟท้ายแบบ LED ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC และการไหลของรถเมื่อขึ้นทางชัน HSA ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและลื่นไถล TCS และระบบควบคุมการทรงตัว ESC และระบบช่วยเบรกในขณะเข้าโค้ง CBC โดยในรุ่น LTZ ยางจะเหมือนกับ LT ขนาด 245 70 R16 แต่รุ่น LTZ จะเป็น 265 60 R18 และไม่มีจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ CD DVD MP3 พร้อมระบบนำทาง เครื่องยนต์ Duramax ดีเซล Common Rail 2.8 ลิตร เทอร์โบแปรผัน อินเตอร์คูลเลอร์ 180 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที ให้แรงบิดสูงสุดถึง 470 นิวตันเมตร ในช่วงรอบต่ำอาจจะรู้สึกชัดถึงความอืดพอสมควร อัตราเร่งจะมาต้องรอถึง 2,000 รอบต่อนาที และจะมาแบบต่อเนื่องที่ 2,500 ถึง 3,000 รอบต่อนาที ดังนั้นการใช้งานในเมืองอาจจะรู้สึกอึดอัดพอสมควร แต่ถ้าเป็นทางไกลต่างจังหวัดพอรับได้ พอรอบได้ที่แล้ววิ่งลื่นไหลเชียวค่ะ น้ำหนักพวงมาลัย Power Hydraulic ค่อนข้างจะหนักทีเดียว โดยเฉพาะเมื่อใช้ความเร็วต่ำ ส่วน A ซึ่งจะหน่วงไว้ประมาณ 2 วินาที มีเวลาพอให้กดคันเร่งไปได้ ก็ต้องบอกว่า Chevrolet Trailblazer โดดเด่น และน่าจะโดนใจนักเดินทาง หรือคนใช้งานในต่างจังหวัด โดยเฉพาะผู้ที่ชอบท่องเที่ยวล่ะค่ะ
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ยอดรถปิกอัพคุณภาพพันแกร่ง แรงจัดประหยัดจริง
Modern Premium คืออะไร นี่คือมาตรฐานความมั่นใจล่าสุดสำหรับรถยนต์ในปัจจุบัน นี่คือการยกระดับความพึงพอใจในทุกระยะทางการใช้งาน ด้วยการรับประกันที่นานกว่า All New Hyundai Sonata Sport กำหนดมาตรฐานใหม่ของความมั่นใจบนความหรูหราพรีเมียมเต็มสมรรถนะ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม Modern Premium กับการรับประกันที่นานกว่าได้แล้ววันนี้ ถึง 31 พฤษภาคม 2555
Hyundai. ธรรมชาติ ท้าทาย แหล่งเรียนรู้อารยธรรมโบราณ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว สวรรค์สำหรับผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย
โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม ชุ่มฉ่ำในทะเลเทียมใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันกับเครื่องเล่นมากมายได้ทุกวันที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ
ปราดเปรียว ชอบที่เขาคล่องแคล่ว และที่โดนสุดๆอะนะ เขาประหยัด
ประหยัด
น้ำมัน Honda Brio คันนี้ไง
Honda Brio ความสุขที่ลงตัว
ชอบท่องเที่ยวกับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆ ในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ ต้องไม่พลาด วันอาทิตย์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
คาดเข็มขัดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะหายไปไหน1คะแนนนะอ๋อ
10 เต็ม
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว